สวัสดีครับ จากไทย Forex Elite นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ กับบทวิเคราะห์ Forex วันนี้เราพบกันบ่อยเลยนะครับ เราจะเทรดกันทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามีเวลาว่างนะ โอเค วันนี้นะครับก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูบทวิเคราะห์นี้นะครับ ผมขออย่างหนึ่งนะ ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็จะเป็นการรีวิวของเมื่อวานด้วยนะครับ ที่เราได้ทำการเทรดไปได้วิเคราะห์กันอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับโอเค เรามาดูกันนะ เรามาดูกันในคู่เงินคู่แรกเลย เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับในวันนี้อ่า อย่างในเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้มีการวิเคราะห์ไว้ในคู่เงินของ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับคู่เงินของ อี ยู อาร์ จี บี พี ในระดับ time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับอ่า ผมเขียนให้นะครับ เผื่อว่ามองไม่เห็นนะครับ อี ยู อาร์ จี บี พี ในระดับ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราได้บอกว่าจุดเข้าของเรานะครับจุดเข้า sell นะ อันนี้คือเป็นเป็น pattern นะครับเป็น chart pattern ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า harmonic pattern ซึ่งเราได้มีการเข้า sell เอาไว้ที่ ศูนย์จุดแปดหกศูนย์เก้าห้า และมี stop loss ที่ ศูนย์จุดแปดหกสามเก้าเจ็ด นะครับ แล้วมีเป้า take profit นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าสี่แปดเจ็ด นะครับอ่าอันนี้คือ sell แล้วก็ stop loss แล้วก็ take profit ตำแหน่ง take profit เนี่ยจะสังเกตว่าจะมีระยะห่างนะครับ จะมีระยะ สอง อาร์ อาร์ นะแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับน่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้ามาตกกระทบนะครับ เข้ามามีผลกระทบทำให้คู่เงินของ อี ยู อาร์ จี บี พี เนี่ยมันเป็นเทรนด์เป็นขาลงลงมานะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ ถูกทางได้สำหรับตัวของ อี ยู อาร์ จี บี พี อ่ะซึ่งเรายังคง hold position อยู่นะสำหรับใครที่เข้าตามนะครับ เรายังคงมี position คงยังคงถือทนถือกำไรนะครับ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเป้าหมายที่ ศูนย์จุดแปดห้า สี่แปดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดแปดห้าสี่แปดเจ็ด ก็ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมนะครับ ที่ตำแหน่ง สอง อาร์ อาร์ นะ โอเค สำหรับ อี ยู อาร์ จี บี พี ตอนนี้ก็จบนะครับไปคู่เงินต่อไป เราจะไปกันอย่างเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการดูบทวิเคราะห์ในแต่ละวันนะ โอเค ในคู่เงินต่อไปเนี่ยคือคู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ วันนี้เรามาตั้งหลักใหม่ครั้งหนึ่งนะ เพื่อที่จะหาตำแหน่งที่จะ buy ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ราคา อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยได้ลงมาที่ตำแหน่งที่เป็นแนวรับที่สำคัญอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าจะ buy ขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับ โดยตำแหน่งที่เราจะ buy ในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้าเก้าสาม นะครับ คือตำแหน่งที่เราเปิด position buy แล้วตำแหน่ง take profit นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศู ห้าห้าห้า นะครับอ่าคือตำแหน่ง take profit ที่ สอง อาร์ อาร์ เช่นเดียวกัน แล้ว stop loss นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งห้า อ่า stop loss เอาไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ อันนี้คือเอ่อเป็นการเป็นแผนการเทรดของคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ในระดับ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับในวันนี้นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี โอเค อ่าในคู่เงินต่อไปนะครับ ในคู่เงินต่อไปวันนี้เราจะไปกันเร็วนิดนึง อันนี้จะเป็นคู่เงินของ อี ยู อาร์ เจ พี วาย อ่าอันนี้จะเป็นในระดับ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับอ่าจากเมื่อวานนะครับ ที่ได้บอกเอาไว้ว่าเราจะมีการรอเล่น buy เอาไว้ที่ หนึ่งสามสองจุดเจ็ดแปดหก นะครับ ที่เราได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ที่รอเล่น buy ที่บริเวณประมาณ หนึ่งสามสองจุดเจ็ดแปดหก นะ อันนี้คือที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานอ่าแล้วมาดูวันนี้นะครับอ่าวันเนี้ยราคานะครับราคาได้ลงมาถึงแล้วนะครับ ได้ลงมาถึงที่บริเวณ หนึ่งสามสอง นี้แล้วนะครับจุดแปดจุดแปดหกเจ็ดเนี่ยนะครับ แล้วเราได้มีการทำ strategy การเทรดนะครับ ก็คือได้มีการทำ raw buy signal ซึ่งเราจะ ตัดสินใจว่าตั้ง buy stop นะครับอ่าเป็นตำแหน่ง buy stop เอาไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เอาไว้ที่ หนึ่งสามสองจุดแปดหกเจ็ด นะครับ ตั้ง buy stop เอาไว้ที่ หนึ่งสามสองจุดแปดหกเจ็ด นะครับ stop loss นะ stop loss เนี่ยเอาไว้ที่ สี่เอ้ยขอโทษครับ หนึ่งสามสองจุดสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ stop loss เอาไว้ที่ หนึ่งสามสองจุดสี่เจ็ดหนึ่ง นะ คำนวณ position size ด้วย ก็ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่าจะกำลังดีนะครับ แล้วตั้ง take profit นะครับ take profit เอาไว้ที่ หนึ่งสามสามจุดหกหกห้า take profit ที่ สอง อาร์ อาร์ นะครับ ที่ สอง อาร์ อาร์ ก็คือ หนึ่งสามสามจุดหกหกห้า แคปหน้าจอนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ นี่คือแผนการเทรดของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนในวันนี้นะครับ ก็คือแผนเป็นการตั้ง buy stop นะครับ ไม่ใช่ buy เลยนะ ตั้ง buy stop เอาไว้ที่ หนึ่งสามสองจุดแปดหกเจ็ด ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปในคู่เงินต่อไปวันนี้เรายังมีกันอีกเยอะพอสมควรนะครับสำหรับแผนการเล่นในวันนี้แล้วก็สัญญาณในการเล่นในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียน Forex นะครับ อยากจะเทรด Forex และทำกำไรให้ได้ด้วยตัวเอง เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจในคอร์ส Hero Level นะครับ Hero Level เป็นสไตล์การเทรดสั้นนะครับในตลาด Forex นะครับเน้นการสร้างกระแสเงินสดในแต่ละวัน ซึ่งเป็นการเทรดด้วยระบบเทรดแบบง่ายๆนะครับใช้ระบบเทรดแบบง่ายแต่ว่าสามารถเทรดได้ทุกวันแล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับเราเรามาดูตัวรีวิวสักนิดนึงนะครับของคอร์สเรียน Hero Level อ่าอันนี้ก็คือเป็น MyFXBook ของคนที่ใช้ตัวระบบ Hero Level นี้นะครับสามารถที่จะทำกำไรได้ติดต่อกันนะครับอาจจะมีบางเดือนนะครับทำกำไรได้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ห้า เดือนอ่ามีแค่เดือนเดียวนะครับที่ติดลบนะครับติดลบอยู่เอ่อ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วกำไรอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้คือคนที่เป็นนักเรียนของ Hero Level นะครับ อ่าต่อมานะครับอ่าอันนี้คือจากทุน หนึ่งพัน เหรียญนะเรียน Hero Level กลับไปแล้วก็เอาไปใช้ในการเทรดนะครับทำกำไรได้ สามพัน กว่าเหรียญนะครับอ่าอันนี้คือเห็นไหมครับเป็นพอร์ตจริงนะที่มีการถอนเงินออกมา สองพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับอ่าจากเงินเดิมที่เติมเข้าไปเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้กำไร สามพันสองร้อย กว่าเหรียญนะครับโอเคอันนี้คือเป็นนักเรียนที่เรียนในคอร์ส Hero Level อ่าอันนี้คืออีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นการเก็บ Take Profit นะครับด้วยระบบหนึ่งที่มีชื่อว่าหนึ่งสองเจ็ดนะครับเป็นระบบที่แม่นยำมากของ Hero Level ที่เรามีการสอนนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะใช้ตัวระบบหนึ่งสองเจ็ด Break and Reversal ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวอีกอันนึงนะครับเป็นระบบที่เล่นง่ายมากๆคือระบบ โอ ที พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับ โอ ที พี โอ ที ดับเบิลยู อ่าเล่นไปสองเดือนนะครับใช้ระบบนี้ระบบเดียวเนี่ยได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นหลักฐานที่มายืนยันสำหรับนักเรียนที่เรียนจบไปแล้วนะครับในคอร์สเรียนของ Hero Level อ่า อันนี้ก็คือเป็น อีกอันนึงเหมือนกันนะครับที่ฝากไป หนึ่งพัน เหรียญแล้วก็ทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถอนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในระบบเทรด โอ ที พี โอ ที ดับเบิลยู เช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่จะชอบในระบบเทรด โอ ที พี โอ ที ดับเบิลยู แล้วก็ตัวของหนึ่งสองเจ็ดนะครับที่สามารถทำกำไรได้ดีมากๆสำหรับคอร์ส Hero Level อ่ะสำหรับใครที่สนใจปกตินะครับคอร์สนี้เนี่ยถ้าซื้อตามปกติไม่ใช่คนที่ดูในวิดีโอเราจะขายที่ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับขายที่ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทแต่สำหรับคนที่ดูวิดีโอตัวนี้นะครับจะให้เหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นและจะได้ทั้งหมด แปด ระบบเทรดนะครับได้แบบครบเลยเป็นครบเครื่องของการเล่นสั้น นะครับสามารถที่จะเทรดได้ทุกวันนะครับแล้วก็ทำกำไรได้ต่อเนื่องเน้นในการปั้นกระแสเงินสดนะในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาแล้วกันที่เพจของ Thai Forex Elite นะครับสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับก็ติดต่อทัก inbox เข้ามานะอ่าแล้วก็เราก็จะไปวิเคราะห์กันในคู่เงินต่อไปนะครับพ้นช่วงขายของแล้วนะโอเคในคู่เงินต่อไปนะครับอันนี้เป็นคู่เงินอะไร อันนี้จะเป็นในคู่เงินของ จี บี พี เอ ยู ดี นะครับ ใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จี บี พี เอ ยู ดี เนี่ย time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเอ่อมันจะมี pattern ที่มันซ้อนทับกันอ่าอย่างที่วิเคราะห์ไว้ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับอ่าในวิเคราะห์กันไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะให้ความสนใจที่จะเล่น sell กันที่ราคา หนึ่งจุดแปดสามเจ็ดแปดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดสามเจ็ดแปดแปด แล้วเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ราคานะครับได้มีการวิ่งขึ้นไปถึงที่บริเวณ หนึ่งจุดแปดสามเจ็ดแปดแปด นะครับเราก็เลยได้มีการเปิด position นะครับในการเข้า sell เอาไว้นะโดยที่เรานะครับได้เข้า sell เอาไว้ที่ หนึ่งจุดแปดสามหกสองสี่ นะครับ หนึ่งจุดแปดสามหกสองสี่ อันนี้คือ sell นะ แล้ว stop loss นะครับเอาไว้ที่ใดเอาไว้ที่ หนึ่งจุดแปดสี่หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งจุดแปดสี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับอ่าอันนี้คือ stop loss นะ อ่าตำแหน่ง เอส แอล Take profit นะครับเอาที่ สอง อาร์ อาร์ เช่นเดียวกันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองหกสองห้า อันนี้คือตำแหน่ง Take Profit หนึ่งจุดแปดสองหกสองห้า นะครับ ถ้าใครอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับในการดูไลฟ์เนี่ยเดี๋ยว จบคลิปตัวนี้ไปนะครับหลังจากนี้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเราจะทำเป็น อีบุ๊กเอาไว้ให้กันแล้วกันนะครับเป็น cheat sheet เอาไว้ ขอทัก inbox มาเพื่อขอดาวน์โหลดเอาไปดูได้นะครับจะได้เห็นการวิเคราะห์ได้เห็นกราฟกันชัดๆนะครับ อ่าก็มาขอดาวน์โหลดได้แต่ขอหลังจากนี้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่ดูวิดีโอตัวนี้เนี่ยหลังจากนี้ไป หนึ่ง ชั่วโมงก่อนโอเค ยังไม่จบยังไม่จบ ยังมีคู่เงินต่อไปนะส่วนตัว จี บี พี เอ ยู ดี เนี่ยก็มาลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ได้เข้า sell ไปแล้วนะครับก็มาลุ้นด้วยกันถ้าถูกทางเนี่ยก็ได้กำไรสองเท่านะก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับตัวนี้แล้วตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่สำคัญก็คือทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อ่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือว่าตัวของทองคำเนี่ยในระดับ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าเราจะโฟกัสเล่น buy นะครับเมื่อราคานะครับลงมาถึง หนึ่งแปดสามห้า นะครับเมื่อราคาลงมาถึง หนึ่งแปดสามห้าจุดศูนย์ เนี่ยเราจะโฟกัสที่จะเล่น buy ถูกต้องไหมอ่ะแล้วเมื่อคืนนะครับเมื่อคืน ราคาก็ได้ลงมาถึงจริงนะครับแล้วเราก็ได้ตัดสินใจนะครับเปิด position buy ตอนที่มันเกิด buy signal ด้วย candlestick นะครับด้วยแท่งเทียนเนี่ยมันกลับตัวขึ้นมาเราจึงได้ตัดสินใจเปิด buy position buy ไว้ที่ หนึ่งแปด นะครับขอโทษครับเอาใหม่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสามเก้า นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสามเก้า คือตำแหน่งที่เราเปิด position buy แล้ว take profit น่ะเราจะเอาไว้ที่ หนึ่ง แปดห้าเจ็ดจุดแปดห้า นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ สอง อาร์ อาร์ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอ่า หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ อ่าอันนี้คือ แผนการเทรดนะครับ หรือว่า buy signal ของทองคำในวันนี้นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนก็มาลุ้นกันนะครับในวันนี้เนี่ยก็มี position เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่าซึ่งเป็น position ที่มีความได้เปรียบในแง่ของ risk reward ทุกตัวนะครับสำหรับการเทรดในระบบนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับในคอร์สเรียนและอยากเทรด Forex ให้ได้เปรียบและสามารถชนะตลาดได้ระยะยาวแบบนี้นะครับแบบตัวอย่างเนี่ยที่ทำให้ดูนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ inbox นะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นคอร์ส Hero Level นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงคิดว่าเพียงพอแก่เวลาแล้วนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ